ในหลักทางโหราศาสตร์นะครับ โดยปกติแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่จะเอามาอธิบายในหลักชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับ คือ 12 ปีเนี่ย เขาก็จะมี วันแบบนี้อยู่1วันนะครับหลายคนก็จะบอกโอ้โหอาจารย์ถ้าเป็นเรื่องนี้คือคนที่ฟังไม่มีพื้นโหราศาสตร์หรือไม่มีความรู้โอ้โหเอาแล้ว 12 ปีมีครั้งแสดงว่าดีมากสุดยอดมากแต่เปล่าเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ที่จะมาพูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะเกิดทุกเดือนสิงหากับปีขาลสาเหตุเพราะอะไร ในหลักโหราศาสตร์นะครับเขามี ตัว ฤกษ์นะครับหรือตัววันเนี่ยถ้าเกิดขึ้นนะครับตรงกับเดือนเช่นขึ้น1ค่ำเดือน1ขึ้น8ค่ำเดือน8อย่างนี้นะครับเขาก็จะเรียกกระทิงวันอันนี้มันมีอยู่จริงนะครับแต่บังเอิญ เดี๋ยวนะครับ วันเสาร์ที่6นี้นะครับมันจะตรงกับขึ้น9ค่ำเดือน9ของเดือนสิงหานะวันเสาร์ที่6สิงหาคม2515มันจะตรงกับจันทรคติคือขึ้น9ค่ำเดือน9ทีนี้คนส่วนใหญ่เขาจะเอากระทิงวันมาเสร็จปุ๊บไม่พอเขาจะลากตรงกับเดือนสิงหาคมเป็นเดือนสิงห์ปีนี้ปีขาลเป็นปีเสืออาจจะมาผูกกันมั่วหมด12ปีมี1ครั้งโอ้โหอย่างเงี้ยวุ่นวาย อ้วกเลยคือถ้าเกิดว่าในหลักของทางโหราศาสตร์ไทยนะครับจะชี้แจงก่อนเลย เดี๋ยวคนก็จะเอามาเป็นการตลาดรับรองเละเทะอ้วกกันหมด ถ้าพูดถึงกระทิงวันมีอยู่จริงนะครับแต่ถ้าบอกวันกระทิงเดือนสิงห์ปีเสือมันแรงเต็มที่เต็มแม็กไอ้อย่างนี้ผมบอกเลยว่าไม่เป็นความจริงแน่นอนอาจจะค้านหลายๆคนนะครับเดี๋ยวก็ต้องมีหลายคนออกมา ถ้าขายของคุณจะพูดแบบนั้นผมก็ไม่ว่าแต่ถ้าหลักวิชาการเอาความเป็นจริงแล้ววันกระทิงเดือนสิงห์ปีเสือวันแรงไม่เป็นความจริงเพราะส่วนใหญ่ปีนักกษัตริย์พวกชวดฉลูขาลเถาะโหราศาสตร์ไม่ค่อยใช้แทบจะไม่มีแต่ถ้าเกิดเป็นทางสายจีนเราไม่ก้าวล่วงกันอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับแต่ถ้าทางโหราศาสตร์ไทยเนื่องจากว่าผมเรียนการคำนวณมานะครับจากอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียมผมเรียนมาจากเรื่องฤกษ์จากอาจารย์พัฒนาพัฒนศิรินะครับเราเจอแต่ชั้นครูถ้าเกิดว่าวันกระทิงเดือนสิงห์ปีเสือมาเป็นแบบนี้ผมบอกเอาหัวเป็นประกันว่าไม่เป็นความจริง นะครับแต่ถ้าถามว่าแล้วมันใช้ได้ไหมใช้ได้เนื่องจากกระทิงวันในโบราณเขาถือเป็นวันแรงแบบนี้ผมไม่เถียงนะครับในขณะเดียวกันประกอบด้วยความบังเอิญว่าในวันนั้นดาวพระจันทร์นะครับเขาก็อยู่ที่เพชฌฆาตแห่งฤกษ์นะครับ ดาวพระจันทร์เกาะเพชฌฆาตแห่งฤกษ์จนตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงบ่าย หลังจากช่วงบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปเขาจะเกาะเป็นราชาฤกษ์ถ้าเกิดว่าคุณจะปลุกเสกของนะครับถ่ายถอน พวกนี้ให้เครื่องรางของขลังถ่ายถอนที่ล้างที่ถอนอาถรรพ์ด้วยความเป็นเพชฌฆาตฤกษ์จากฤกษ์ดาวจันทร์นะครับตั้งแต่เช้าถึงบ่ายโมงอ้าวอย่างนี้ผมว่าเป็นไปได้เพราะฤกษ์ล่างในวันนั้นเนี่ยก็ประกอบด้วยทาสีจนถึง2 ทุ่มหลังจาก2 ทุ่มก็จะเป็นสุภะ ยังไงก็ตามถ้าคุณจะใช้ฤกษ์บนของพระจันทร์ประกอบกับฤกษ์ล่างก็จะเป็นเพชฌฆาตกับทาสีอย่างนี้เรื่องของการล้างที่ถ่ายถอนล้างอาถรรพ์ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง อย่างนี้ถ้าคุณด้วยหลักแล้วร่วมเป็นกระทิงวันเป็นวันแรงวันดุผมว่าจริงอย่างนี้ผมโอเคโดยหลักวิชาการแต่ถ้าคุณจะมาลอยๆว่าวันกระทิงเดือนสิงห์ปีเสือวันดีวันแรงวันดุไม่จริงเอาหัวเป็นประกันเลยนะครับไม่มีทางเพราะเรื่องของนักษัตริย์ไม่ค่อยได้ใช้ในหลักโหราศาสตร์ไทยเน้นย้ำก่อนนะตามคัมภีร์สุริยญาต ไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้ไม่ค่อยได้เอาทำนายส่วนใหญ่เขาจะดูพวกดาวพฤหัสดาวอื่นกันเขาจะไม่ค่อยเอาปีนักษัตริย์พวกขานเถาะมาลงมาใช้ แต่ถ้าด้วยกลุ่มดาวนักษัตริย์ที่เป็นดาวฤกษ์อัศวินีนะครับพรณีกิติกาพวกนี้อย่างเงี้ยเขาใช้นะครับดาวฤกษ์ที่8ปุษยะเขาใช้ฤกษ์ที่16วิสาขะฤกษ์ที่10มาฆะมันก็เป็นตาม วันวิสาขบูชาวันมาฆบูชาตามกลุ่มเดือนอะไรก็ว่าไปอันนี้ใช้อุตรผลคุณีสวาติแน่นอนใช้หมดราชาฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์โอเคถ้าคุณพูดด้วยกลุ่มฤกษ์พวกนี้ใช้แน่นอนนะครับแต่เน้นย้ำนะครับวันกระทิงเดือนสิงห์ปีเสือถ้าพูดแค่นี้แล้วบอกเป็นวันแรงวันดุเพราะเป็นทั้งสิงห์เป็นทั้งขานเป็นทั้งเสือเป็นทั้งกระทิงบอกตรงๆขายของนะครับ หลายคนอาจจะโจมตีทัวร์ลงก็สุดแท้แล้วแต่ถ้าพูดลอยๆแค่นี้ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ ทุกๆ12 ปีมีครั้ง12 ปีก่อนก็เห็น ขายของกันแบบนี้โคมโคมโคมเดี๋ยว12 ปีข้างหน้าก็โคมกันอีกก็ขายกันอีกเละผมบอกได้เลยนะครับว่าเละแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเอาหลักวิชาการด้วยความที่ทำได้ไหมทำได้ด้วยความที่เป็นดาวจันทร์เกาะเพชฌฆาตฤกษ์อย่างเงี้ยผมยอมรับถ้าเป็นหลักโหราศาสตร์โอเคผมไม่เถียงเพราะมันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆนะครับแต่ก็ต้องวางเวลาให้ดีเพราะมันเป็นตั้งแต่เช้าถึงช่วงบ่ายนะครับดาวจันทร์เขาเสวยแบบนั้นหรือคุณจะเอาเป็นด้วยความเป็นราชาฤกษ์ หลังจากบ่ายโมงครึ่งถ้าคุณพูดด้วยหลักวิชาการโอเคนะครับ เราไม่ว่ากันไม่ก้าวล่วงเพียงแต่ที่ทำคลิปนี้ออกมาเพราะหลายคนนะครับก็บอกอย่างเดือนที่ผ่านมาผมลงคลิปเรื่องพระจันทร์เสี้ยวหลายคนก็บอกเรื่องการให้ความรู้นะครับเป็นประโยชน์กับทุกคน ดูแล้วกระแสตอบรับดีถ้าเกิดว่า เป็นอย่างนั้นผมก็จะทำพยายามนำเรื่องของความรู้เก็บความรู้ ลงบ่อยๆให้ทุกคนนะครับได้รับชมรับทราบ คลิปนี้ก็เลยเกิดขึ้นผมว่าอาจจะโดนโจมตีจากหลายคนก็ได้แต่อันนี้เราถือว่าเราไม่ก้าวล่วงศาสตร์อื่นนะครับถ้าคุณพูดแค่ลอยๆผมพูดด้วยหลักวิชาการผมว่าไม่จริงเพราะผมเรียนกับอาจารย์ระดับโอ้โหชั้นครูเลยบรมครูนะครับระดับบรมอาจารย์นะครับด้านการวางฤกษ์ด้านการคำนวณไม่เคยได้ยินคำแบบนี้เลยนะครับ ท่านก็ไม่ได้สอนคำพวกนี้ไอ้ที่พวกเอาออกมาเนี่ยผมว่าเขาแปลกๆอยู่ถ้าเป็นเรื่องของการตลาดขายของคุณก็พูดไปว่าคุณขายของแต่ถ้าคุณเอาด้วยหลักวิชาการ มันไม่ใช่หลักวิชาการด้วยความเป็นเพชฌฆาตฤกษ์ของดาวจันทร์ถ้าคุณพูดแบบนี้ผมใช่แต่ถ้าใครมาบอกคุณว่าวันกระทิงเดือนสิงห์ปีเสือพูดแค่ลอยๆแบบนี้แล้วขายของเลย ผมบอกว่าเบรกเลยนะครับเพราะ มันจะไม่มีในหลักโหราศาสตร์ไทย เน้นย้ำนะครับต้องเน้นย้ำหลายๆรอบถ้าพูดลอยๆแค่วันกระทิงเดือนสิงห์ปีเสือวันดุวันร้ายวันแรงไม่เป็นความจริงนะครับ เพราะกระทิงวันกับ มันเกิดได้ทุกเดือนนะครับเพราะมันขึ้น1ค่ำเดือน1ก็เกิดขึ้น9ค่ำเดือน9ก็เกิดขึ้น12ค่ำเดือน12ก็เกิดมันเกิดทุกเดือนดังนั้นกระทิงวันกับสิงห์มันมีทุกเดือนทุกปี ทำไมไม่แรงคุณไม่เล่นกันคุณมารอปีขาลแล้วคุณมาเล่นโอ้โหคุณเล่นปีนักษัตริย์มาเอามาร่วม มันก็เลยขายของเพิ่มมูลค่าถ้าคุณพูดอย่างนั้นผมไม่แนะนำ ถ้าเป็นทางไทยนะครับเพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายต่อหลักวิชาเพราะอาจารย์ผมระดับชั้นครูบรมอาจารย์ดังนั้นผมก็เป็นตัวแทนออกมาพูดโดยหลักวิชาการให้ทุกท่านได้ทราบไว้แต่ถ้าเกิดว่าเน้นย้ำอีกทีคุณมาพูดด้วยหลักวิชาว่าดาวพระจันทร์เป็นเพชฌฆาตแห่งฤกษ์เป็นกระทิงวันถ้าคุณพูดด้วยแบบนี้ผมก็ยังพอยอมรับและฟังได้นะครับว่ามันมีหลักวิชาการเข้ามาร่วมไม่ใช่อยู่ดีคุณอุปโลกมาเราเป็นห่วงคนที่ไม่รู้พอคนที่ไม่รู้เขาไปเชื่อเนี่ยแล้วคุณบอกว่าดีทั้งที่จริงมันร้ายวันกระทิงเดือนสิงห์ปีเสือมันดุมันร้ายถ้าคุณพูดลอยๆอย่างเงี้ยคนเขาหลงเชื่อมันก็เหมือนหลอกลวงคนนะครับดังนั้นเนี่ยโดยหลักการของ ความเป็นโหราศาสตร์อย่างที่เราสอนลูกศิษย์มาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเปิดสอนที่โรงแรมหรือสอนตัวต่อตัวหรือสอนเป็นกลุ่มก็ตามเราหรือว่าดูให้ลูกค้าเราก็จะบอกทุกคนว่าผมสอนวิชาตามหลักความเป็นจริงแต่แน่นอนละผมไม่หลอกกันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าลูกศิษย์ลูกค้าต่างๆและทุกคนที่เราสอนเราก็จะพูดบอกว่าเมื่อครูเรียนกับเราแล้ว คุณต้องเก่งกว่าอาจารย์เพราะผมให้เคล็ดวิชาให้เคล็ดลับทั้งหมดที่ผมเรียนมากับลูกศิษย์ทุกคนแล้วคุณก็ไปต่อยอดเก็บประสบการณ์เอานะครับดังนั้นผมมีประสบการณ์เก็บมาหลายสิบปี พอคุณเรียนกับผมมันเหมือนคุณย่นเวลานะครับเหลือแค่ไม่กี่ปีเอง นะครับผมที่เหลือประสบการณ์คุณก็ไปต่อยอดได้ทั้งเยอะนะครับอันนี้คือ สิ่งที่คุณต้องเอาไปพัฒนาต่อยอด หลายคนอาจจะเม้มวิชาแต่เราไม่เม้มเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดวิชามันตายไปกับอาจารย์โอ้โหนั่นแปลว่าโลกก็เดินถอยหลังเลยคนรุ่นใหม่ต้องพัฒนาวิชาต่อยอดไปได้เพื่อให้โลกมันเดินหน้าก้าวต่อไปนี่คือความเป็นครูนะครับนี่คือการสอนเพราะผมเจอแต่อาจารย์ระดับที่ให้เคล็ดวิชาล้วนๆผมก็สืบสานแนวทางของอาจารย์เพื่อถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ต่อไปให้วิชามันไม่หายนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่ได้รับชมนะครับคลิปนี้อันนี้เนี่ยเราก็ถือว่า พอพูดพอสังเขปสั้นๆสำหรับท่านใดที่มีคำถามนะครับแต่ขอเน้นย้ำเป็นหลักวิชาการนะ หรือว่าเป็นข้อสงสัยก็สอบถามในคลิปนี้ได้นะครับแต่อย่าตีเยอะนะอย่าทัวร์ลงนะเดี๋ยวตามอ่านไม่ทันอาจารย์ก็ใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวสำนึกไม่ทันนะครับดูแล้วเนี่ยอย่าได้ว่าเยอะนะครับเตรียมตัวไว้ก่อนเลยก่อนคลิปจะลงสำนึกไม่ทันนะพยายามนิดหนึ่งนะครับถ้าถามด้วยหลักวิชาการเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับอันนี้ก็คือบทสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้พอเข้าใจนะครับอาจจะก้าวล่วงท่านใดไปบ้างก็ขออภัยณที่นี้แต่เรามาเพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมสาธารณะแล้วก็เป็นเรื่องของหลักวิชาการนะครับก็ขอปิดคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ